สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
สวยงาม 1-0 ครับ
อ้าว
ว่าไงครับวันนี้ผลยังไงครับ ฮะ
วันนี้ผลคือเมาครับ
ผลยังไง ว่าไงป่าก็ ข้างในอะไรเนี่ยโอ้น้ำเปล่าอยู่
น้ำเก๊กฮวย
ใช้เปล่าโอ้โห
ใช่ น้ำเก๊กฮวยวันนี้ไม่กินอะไร
โอ้โห ว่าครับอัน ว่าครับ
โดนเสา
รอด อัดวิดีโอยิงยิงยิงแล้ว
ยิงโดนไก่ยิงน้องโด
ครับผมแต่สุดท้ายวันนี้เราชนะ
โอ้โห อันนี้ครับอันนี้คือภาพบรรยากาศครับในสนามเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับอันนี้นัดปิด ลีกครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบไปที่อันดับที่เท่าไหร่ครับ โอเคพร้อมกันแล้ว
เย็น
ชัวร์
วันนี้ชนะกันที่4
สวัสดีครับจาน สวัสดีครับจาน แน่นอนจริงๆเลย วันนี้มีไลฟ์สดครับ ไลฟ์สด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  อันนี้นักเตะลงแล้วครับเตรียมตัวครับ นี่กระต่ายแสบครับอันนี้เสื้อเหลืองอะไรนะของ ทีมอะไรนะ แวบูแวบู แวบูแวบูครับ สวัสดีครับน้อง จุกู ทันเว้ย โหหน่อยเดียว สวยงาม 1-0 ครับ 1-0 แล้ว โจ <laughs> ได้มาใกล้ๆหน่อย <laughs> ท่าดีใจ ป่ะ
ไหว
ไม่เจ็บอย่าฝืนนะเว้ย ปลดได้1,000แล้วผมลดจริงๆนะเนี่ยผมไอ้นี่เอาจริง เนี่ยมีแค่นี้แหละ10 คน
สวัสดีครับ
เฮ้ยนำอยู่
นำอยู่นะครับ
ใช่
มีลุ้นนะครับที่3นะครับ
เดี๋ยวที่3เลยเหรอ
ที่3
เฮ้ยโอ้ย
ตาเจ้าไป ถ้าใครเตะว่าวเตรียมตัวออกเลยนะครับแปลว่าขาคุณหมดแรงแล้ว
ละเฮ้ยป๋าเข้าดิจอบใจเย็น พี่หมูเดินกลางป๋าเดินกลางป๋าทง ตามตัว ตามไว้ตามไว้ นี่ ด้วยระวังด้วยลงไปเบี้ยลงไป คนเดียวคนเดียวเบี้ย
อ่ะ โจ โจ อ่ะเอาละ พี่หมู
ไม่ไปเหลือนะครับ
พี่หมู เริ่มพี่ลุย
โหดว่ะโหด
อีกทีนึงอีกทีนึง
กระต่ายแสบ
เย้ ป๋า